สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมจะต้องเดินทางไกลนะครับ ด้วยรถ Honda Lead นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วันนี้เราจะทดสอบกันว่า น้ำมันเต็มถังนะครับ ผมเพิ่งเติมนะครับ เติมเมื่อคืนนี้นะฮะ เต็มถังเลยนะครับ ห้าร้อยสามสิบแปด กิโลนะครับ ว่าเราจะเดินทางได้ไกลแค่ไหน วันนี้ผมต้องเดินทางข้ามจังหวัดนะครับ จากที่ผมอยู่ไปอีกที่หนึ่งเนี่ย ใช้ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสอง กิโลนะครับ เราจะมาดูกันว่า เจ้า ลีดคันนี้จะสามารถไปกลับได้ไหม หนึ่งร้อยสอง กิโลนะครับ หรือว่ามันจะเดินทางได้ถึงไหนนะครับ น้ำมันเต็มถังนะ เราจะมาดูกันว่าจะได้ประมาณกี่กิโลนะครับ จาก ห้าร้อยสามสิบแปด กิโล ไปครับ ตอนนี้เวลาประมาณตีสามนิดๆ แล้วก็จะใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ อาจจะมีแวะพักพักบ้าง แต่ว่าก็จะวิ่งชิวๆนะฮะ อยู่ที่ไม่เกิน แปดสิบเก้าสิบ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เพราะว่ารถไม่เยอะ โอเคครับ ไปกันโอเค ตอนนี้ก็ขับมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ก็เพิ่งจอดอยู่ที่ปั๊มปตทนะฮะ ตอนนี้ขับไปประมาณเกือบห้าสิบกิโลนะครับ ก็หมดไปประมาณขีด ขีดหนึ่งนะฮะ สองขีดนะ เมื่อกี้เพิ่งจอดนะครับ น้ำมันมันมันจะลงไปขีดหนึ่ง แต่ว่าหมดไปแค่ขีดเดียวนะครับ ก็จอดพักอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับโอเค ใกล้ เดี๋ยวเราหากาแฟกินกันก่อน เดินทางกันต่อครับ อีกครึ่งทางประมาณห้าสิบกิโล นี่ฮะน้ำมันก็ เมื่อกี้อย่างที่บอกครับพอเวลาจอดแล้วแบบจอดรถแล้วอ่ะ แล้วเอียงรถอ่ะ เหมือนกับว่าน้ำมันมันจะลดไปนิดนึงอะฮะเกน้ำมันมันจะลดไปนิดนึง แล้วพอสตาร์ทเครื่องมาใหม่เนี่ยฮะ พอเราจะเดินทางใหม่ปุ๊บ <coughs> มันก็กลับขึ้นมาคืนคืนมาอ่าน้ำมันมันก็กลับคืนมาเหมือนเดิมครับเพราะว่าเกณฑ์น้ำมันมันก็วัด ได้เท่าเดิมแล้ว เนาะเอาเป็นว่าก็ประมาณห้าสิบกิโลครับลดไปหนึ่งขีดนะฮะ โอเคก็เหลืออีกครึ่งทางนะครับก็ เดินทางกันต่อครับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งยาวๆผมก็ขับยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นี้นะก็ไม่ได้รีบอะไรมากนะครับ ไปครับไปกันต่อครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เวลาตีห้าอ่าตีห้าครึ่ง นะครับตีห้าครึ่งก็มาถึงที่ จุดหมายแล้วนะครับวันนี้ผมมาทำงานเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ แถวแถวบางพลีสมุทรปราการนะครับ ก็หมดไปครึ่งหนึ่งฮะน้ำมันครับกับหนึ่งร้อยกิโลนิดๆนะครับ ก็ตอนนี้ไมล์ขึ้นมาอยู่ที่หกร้อยสี่สิบสอง นะครับน้ำมันหมดไปครึ่งถังครับ ก็ด้วยการขับทางไกลแล้วก็ ขับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ย แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยครับ ก็ไม่เกินร้อยเนาะ ก็ขับมาเรื่อยๆสองชั่วโมงกว่านะครับ ออกตีสาม นะครับตีสามกว่าๆมาถึงประมาณตีห้านะฮะก็ ยังมืดอยู่เลยนะครับโอเคก็ขับชิลดีฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวดูกันว่า ขากลับเนี่ย จะถึงไหมนะฮะโอเค ไปครับได้เวลากลับบ้านฮะ น้ำมันครึ่งถังครับเริ่มต้นที่หกร้อยสี่สิบสองกิโล เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะถึงไหนนะฮะน้ำมันครึ่งถังนะครับ ทางใช้เวลาจากนี้ประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ ระยะกิโลอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกกิโลนะครับ จากสมุทรปราการถึงนครปฐมไปครับไปกัน ถึงแล้วครับทุกคนนครปฐม กระพริบพอดีเลยฮะโอ้โหเจ็ดร้อยสี่สิบสอง กิโลนะครับจากตอนแรก นะฮะ ก็ ถือว่าใช้ได้นะ นครปฐมสมุทรปราการแล้วก็กลับสมุทรปราการนครปฐม ไปกลับได้ในน้ำมันหนึ่งถังนะก็โอเคครับ เพราะว่าเราก็ ขับด้วยแซงด้วยอะไรอย่างเงี้ย